สวัสดีค่ะ จัสมินมารีมาริสาฮิลส์นะคะ ที่บ้านเป็นคนอีสาน เขาก็กินปลาร้ากัน มันมีวันหนึ่งคุณยายกับคุณแม่อยู่ที่บ้าน แล้วเขาก็กำลัง you know cooking cooking ผัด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 แล้วหนูก็แบบฟุตฟิตฟุตฟิตได้กลิ่นแบบหอมมาก แล้วหนูก็กินกับข้าว อร่อยมาก อร่อยมากๆ หนูก็เลยไปถามว่ามามีอันนี้อีหยังนี่ แล้วมามีก็บอกว่า อ๋อ มันคือปลาร้าหมูสับใส่ไข่ หนูแบบ what ปลาร้า มามี่ I don't eat ปลาร้า oh my god มากค่ะ แต่ว่า มันคืออร่อยมากแล้วมันไม่มีกลิ่น หลังจากนั้นมาความ international ของหนูก็ลดลงค่ะ ดี เอ็น เอ ของความเป็นลูกอีสานมันก็เพิ่มขึ้นมา ก็เลยชอบปลาร้าด้วยความที่ว่าเรา represent ลูกครึ่งอะไรอย่างเงี้ย หนูก็อยากให้ปลาร้ามัน go inter international ก็เลยตื่นเต้นมากเลยค่ะว่าข้างในห้องครัวพี่ๆเขาจะทำอะไรให้หนูได้ทาน เพราะว่าหนูรู้สึกว่าเมนูเนี้ย มันควรที่จะได้ออก ออกจากภาคอีสาน แล้วไปสู่ international สักทีย่า
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เวิร์กพอยต์ ช่อง ยี่สิบสาม ร่วมกับ บริษัท สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทจิ้วฮวดจำกัด บริษัทตราแม่ครัวจำกัด เสนอ
สนับสนุนโดย ด้านรสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
The Big Kitchen เปลี่ยนชีวิตพิชิตฝัน
The Big Kitchen เปลี่ยนชีวิตพิชิตฝัน สวัสดีครับพี่แซค
สวัสดีครับเชฟเอียน
พี่แซคโอ้โหหนึ่งมิถุนาแล้ว
อ่า
โอ้โหช่วงนี้
เดือนใหม่แล้วก็เพิ่งเริ่มต้นฤดูฝน
โอ้โหเราต้องทำไงกันบ้างครับ
โห โหต้องรักษาสุขภาพเชฟครับไม่ฟิตนี่แย่นะเชฟ
ผมนี่
อ่า
<laughs> ฟิตปังเลย
ฟิตปังเลยใช่ไหมเชฟของผมเนี่ย fit and firm นะครับอ่า
<laughs> อื ม
เราปฏิบัติการกันในครัวใหญ่ครัวเตก้าร่วมสนับสนุนความอร่อยโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวครับ
พี่แซคครับวันนี้ใครมาเยือนครัวเราครับ
ครับ อ้าววันนี้ผมเอาใจเชฟครับ
นะฮะ
สาวสวย
อืม
อินเตอร์ลูกครึ่งเวลอีสาน
เอ้โหจะมีกี่คนเนี่ยอ่าใบ
อ่าที่สำคัญเป็นนักร้องดูโอค่าย เอ็กโซ เอ็กโซ ในเครือ Workpoint ของเราด้วยนะครับ
โอ้โห
อ่า
ใครอะไรพี่
สองคนใช่ไหม
ใช่คนไหน
แต่อยากรู้ไหมคนไหน
อยากอยากครับ
ไปดูครับ
ที่ ให้เธอทั้งใจ
ที่
อ่ะ
ให้เธอทั้งใจ
ตั้งใจ
ใกล้เคียงมา
อ่า
น้องจัสมินนี่เอง
อ่าน้องจัสมินมะลิอ่าและเพลงของจัสมินนิก้าและที่สำคัญนะผมว่าการมาของน้องจัสมินวันนี้เมนูของเธอเป็นซอฟต์พาวเวอร์ด้วยนะครับเชฟ
ครับ อืม ครับ
เชฟต้องทำให้ได้นะ
อืมได้เลยครับ
ต้องรอลุ้นนะครับ
อืม
เอาละครับได้เวลาแล้วครับที่ไปพบกับแขกรับเชิญประจำรายการไปดูนะครับว่าน้องจัสมินมะลิมีเมนูพิชิตฝันอะไรให้เชฟเอียนผมรังสรรค์ครับพบกับน้องจัสมินมะลิมาริสาครับเชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องจัสมิ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นเชิญเลยครับ โอ้โห
เย้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวยอ่ะ
อื
สวัสดี
โอ้น้องมาสวยเลยอ่ะเชฟน่า
ม ใช่
แต่ผมว่าผู้ชมทางบ้านเนี่ยต้องอยากดูอะไรนะจีอะไรของเธอ
นี่ <laughs> อ่ะ
ไวรัลมากเลยไหนเป็นไงครับ
ที่ ให้เธอทั้งใจ แต่หนูจะสอนแล้วกันค่ะ
อ่ายังไงครับ
อ่าโอเคโอเคมา
พี่แซคอยากลองไหมคะ หรือว่าอยากอยาก
อ่า
ดูก่อนดูก่อน
ลองลอง
อ่าเดี๋ยวก่อนชี้
อ่ะจ
อ่ะ
ให้เธอทั้งใจ
ตั้งใจ
ใกล้เคียงมากก็เหมือน original สุดๆไปเลยค่ะ
เปลี่ยนนะเปลี่ยนอาชีพนะไม่ทำอาหารละ
ไม่ไม่ไม่อะ
เอาที่เมนูพิชิตฝันของหนูดีกว่า
อ๋อ
น่าสนใจมากเลยอ่ะอ่าไหน
ได้เลยค่ะ
เออ
ไหนไหนมันลูกครึ่งเวลอีสาน
ค่ะ
แล้วเลยอยากจะทานเมนูยังไงครับ
คือด้วยความที่ หน้าของหนูมันค่อนข้าง international ใช่ไหมคะ
ฮะ
very international
เออจริง
หนูเป็นลูกครึ่งด้วย
นั่นแหละดิ
เมนูหนูก็เลยอยากได้แบบความ international หนูก็เลยแบบมีโจทย์ค่ะ
ครับ
อ่า
เชฟก็คือว่าหนูอยากเห็นหน้าตาใช่ไหมคะ
อืม
ก่อนที่จะเป็น ปลาร้าหมูสับ หนูอยากให้มันมีความเป็น international
อ่า
แต่ว่ายังอยากให้มันมีรูปร่างคงความเป็นปลาร้าอยู่
อืม
โอ้โห
ผมก็จะจะมีวิธีที่จะทำให้ปลาร้าเนี่ยจะเป็นยังไงนั้นต้องติดตามดู
เอ
อ๋อ
้
เชฟบอกเชฟมีวิธีเหรอคะ
ย อ่า
หนูไม่พอค่ะเชฟ
ไม่พอ
อ้าว
ค่ะ
อ้าวอ้าวเชฟ
หนู หนูมีอีกค่ะ
อ่า
อ่า
คือหนูอยากให้วัตถุดิบเชฟ
ครับ
เสกความมีวัตถุดิบฉ่ำๆ หนูอยากให้ชูปลาร้าสับให้โดดเด้ง
โดดเด้ง
แบบที่ ให้เธอทั้งใจค่ะ
โอ้โห
โอ้
ใช
จี
่
ขยี้หน้าดูเลย
ให้เธอทั้งใจเลย
ใช่ค่ะ หนู
อ่ะ
อื
ก็เลยรู้สึกว่าเชฟจะทำได้หรือเปล่าคะเนี่ย
ม เอ้ย
เอ้ ย
เดี๋ยวผมต้องจัดตัวนี้ให้
เฮ้ย
อ่าผมมีวัตถุดิบตัวหนึ่ง
อ่า
เฮ้ย
บอกเลยว่าฉ่ำแน่
เฮ้ย
อ่า
เออเชฟแอบดูสคริปต์ก่อนมาหรือเปล่าคะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
อ่
ไม่
อ่าสองข้อพอแล้วมั้ง
าค่ะ
พอแล้ว
หนูว่าไม่พอค่ะเชฟ
อ่ะ
ไม่พออีก
หนูว่าเอาอันนี้อีกสักนิด
อืม
หนูอยากให้ เพิ่ม texture
texture
texture แบบคู่แบบลูกครึ่งฝรั่งคนนี้แห่แล้วหนูจะต้องแบบ
นี่
จึ้งมากแม่
อ่า
ไม่คิดว่าปลาร้าสับจะเดินทางมาไกลได้ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จึ้งมาก อ๋ อ
โอ้อย่างนี้อาหารไทยซอฟต์พาวเวอร์เลยนะข้อเนี้ย
อ
ใช่
เฮ้ย่เจ๋งเลยนะ
า ผมว่าถ้าสมมุติแบบว่าต้องการที่จะแบบ soft power international แบบนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้
อ่า โอ้
อินเตอร์แน่ๆ
อ๋อ
อ่า
เฮ้ยแต่ว่าจะไม่กินกับข้าวเหรอ
อ่า
Oh my god
เอามันจะกินกับอะไรอ่ะเฮ้ยมันจะไปทางไหนอ่ะจัสมิน
หนูหนูตื่นเต้นมากเลยค่ะตอนเนี้ย
นะ
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากค่ะเชฟ
โอ้โห น่าจับตาดูจริงๆ ว่าเชฟเอียนจะใช้ลูกเล่นอะไรมาแตกโจทย์ และรับมือกับ mission ต่างๆ ของจัสมิน สาวลูกครึ่งเวลส์อีสาน ให้ complete ทั้งหมดอย่าง happy ending สายปลาร้ารวมถึงคนอีสานที่ชื่นชอบปลาร้าเตรียมเกาะติดหน้าจอกับปลาร้าสับแบบโกอินเตอร์ว่าจะเป็นอย่างไร แล้วจะเป็นปลาร้าสัญชาติไหน พักสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาติดตามกันครับ
สนับสนุนโดยตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทอง น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
และตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วที่เราจะไปติดตามการทำปลาร้าสับในอีกเวอร์ชั่นที่เป็นเมนูพิชิตฝันจัสมินสาวลูกครึ่งเวลส์อีสานที่หลงไหลในปลาร้าและอยากจะเห็นปลาร้าสับผัดหมูสับในอีกรูปแบบที่พ่วงมาด้วยโจทย์ต่างๆดังนี้ข้อที่หนึ่งอยากเห็นหน้าตาปลาร้าสับผัดหมูสับให้มีความอินเตอร์ในรูปแบบอาหารฝรั่งแต่ยังคงมีกลิ่นอายความเป็นปลาร้าสับแบบอีสาน ข้อที่สองเสกวัตถุดิบฉ่ำๆที่ชูปลาร้าสับให้โดดเด้งแบบที่ให้เธอทั้งใจ และสุดท้ายอยากให้เพิ่ม texture แบบที่ลูกครึ่งฝรั่งคนนี้เห็นแล้วจึ้งสุดๆและไม่คิดว่าปลาร้าสับจะเดินทางมาไกลขนาดนี้ และนี่ก็คือวัตถุดิบและส่วนผสมทั้งหมดที่เชฟเอียนจะใช้แก้ในแต่ละโจทย์ถ้าพร้อมแล้วไปติดตามกันเลยครับ
เตออย่างแรกนะครับเราก็จะทำตัวที่บอกว่าเราจะดับคาวเพื่อต้องการที่จะให้แบบหลายๆคนได้กินได้
อ๋อมา
อืมโดยใช้เครื่องเทศไทยเนี่ยแหละครับเราก็จะมีทั้งกระเทียม
อ่า อ่า
หอมแดงมีข่านะครับปอกเปลือกก่อนนะครับแล้วก็พริกแดงจินดาแล้วก็มีใบมะกรูดแล้วก็มีตะไคร้ครับผม
อ่า อ่า
ผมก็จะนำสมุนไพรไทยนะครับนำมาคั่ว โอเคช่วงระหว่างที่รอนะครับ พวกสมุนไพรไทยนี่นำมาคั่วผมก็จะหั่น ซูกินี่นะครับ
สุคินี้
อืม
ซูกินี่ใช
อ่า
่ ก็จะเอาแบบว่า รอบนอกนะครับเพราะว่าด้านในจะค่อนข้างที่จะนุ่มไปหน่อยหนึ่งเราต้องการ texture
อ๋อ
<laughs>
เชฟอยากได้เลยนะคะ texture อ่า
texture อ่าตอนนี้เราก็ได้เครื่องเทศสมุนไพรไทยที่คั่วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะนำมาบด
อ้าว
ให้หนูยั่วๆบดๆเหรอคะ
กดเลยนี่ครับใช่ยั่วๆบดๆนะยั่วๆ
เออเอาเลยอ่ะอ่ะเอาเลยนี่
ซี พี อาร์ มีกลิ่นแบบว่าเป็นกลิ่นเครื่องเทศอะค่ะ
อืม
ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาใส่น้ำมันในกระทะนะครับ
น้ำมัน
อ่าเดี๋ยวจะทำอะไรเหรอครับถึงต้องใช้น้ำมัน
ครับขอน้ำ วันนี้เราจะมาคั่วพริกหน่อย
อ๋
นะครับ
โอ้
อ
ก็จะใช้
อืม
พริกแกงนะครับที่เราบดไปเสร็จเรียบร้อยแล้วคู่ไปกับปลาร้า
เฮ้ยแต่กลิ่นดีอ่ะว่าไหม
หนูหิวอะ
เอ้ย
เราจะใส่หมูสับ นะครับขั้นตอนต่อไป
อ๋อนี่ไงปลาร้าสับ
หลังจากนั้นเราก็จะเติมมาซอสหอยนางรมครับพี่แฟก
อืม
อ๋อ
ซอสหอยนางรมตราแม่ครัวครับ อ่าเชฟต้องการรสชาติเค็มหวานอร่อยนะครับ
ใช่ครับ
ซึ่งซอสหอยนางรมตราแม่ครัวเนี่ยอยู่คู่ครัวไทยมานานกว่า สี่สิบ ปีแล้วนะครับน้องจัสมิน
ว้าวสี่สิบปีเลยเหรอคะ
ผลิตจาก ใช่ผลิตจากหอยนางรมแท้กลิ่นหอมรสชาติอร่อยใช้ปรุงใช้หมักได้หลากหลายเมนูเลยครับที่สำคัญมีตราฮารานรับรองที่พี่น้องอิสลามสามารถทานได้
ว้าว
อ่า
หลังจากนั้นนะครับเราก็จะใส่น้ำปลาร้าครับ
โอ
อื้
นี่แหละที่หนูแบบคุ้นเคยค่ะ
ม ใช่ไหมครับ
ใส่เข้าไปอีก
โอ้ว้าว
เข้มข้น
ครับ แล้วเราก็จะมาใส่ตาลมะพร้าวนะครับให้มีความหวานเล็กน้อยนะครับ
น้ำตาลมะ
อืม
น้ำมะขามนะครับ หลังจากนั้นแล้วนะครับเราก็จะใส่ใบมะกรูดสดนะครับซอย
อืม
ละเอียดนะครับ แล้วเราก็จะพักไว้นะครับตอนนี้เราจะได้อันนี้จะเป็นซอสแจ่วบอง
ว้าว
มาครับต่อนะฮะ
ทำอะไรครับเชฟ
น้องเขาบอกว่าข้อสองเขาบอกว่าอยากจะได้วัตถุดิบที่แบบฉ่ำๆ
เออไหนอ่ะ
เนี่ยผมจัดให้
เออไม่เห็นมีเลยอ่ะเชฟ
นะครับ อันนี้ผมใส่น้ำมันลงไปในกระทะประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับ
มันคืออะไรเหรอครับ
Oh my god
เอ อ แอบไปอยู่นี่อะไรอ่ะเชฟ
อันนี้เป็นปลาแซลมอนครับ
แซลมอน
เราก็จะหั่นช่วงหนังนะครับเพื่อต้องการที่จะให้แบบว่าเวลาหนังลงกระทะนะครับเขาจะได้ไม่แบบว่าย่น
อ่า อ๋อ
เอาด้านหนังลง นะครับเพื่อต้องการที่จะให้หนังกรอบ
อืม
อันนี้เมื่อไหร่เท่าไหร่นาทีอะคะถึงจะถึงจะ
ก็เดี๋ยวเราลองดูที่เจ็ดนาทีก่อนนะครับ
มันน่ากินมาก
อืม นะ
ในเบาไฟ ตอนนี้นะครับปลาของเราก็ได้เรียบร้อยแล้วเราจะพักไว้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับข้อที่สามวันนี้เราก็เลยจะเอาข้าวเนี่ยลงไปเอาความลูกครึ่งของเขาเข้ามานะครับ
อ่า อืม อืม
ผมก็เลยจะใช้
ทำอะไรอ่ะ
นี่เลยเส้น
ฮะ
สปาเกตตี้นะครับ
อ๋อ
ที่ทำจากแป้งถั่วลันเตา
Ooh, very healthy.
เป็นโปรตีน
อ่า
มาตอนนี้น้ำก็เดือดแล้ว
Wow.
นะครับเราก็จะมาต้มเส้นกันใช้เวลาแปดนาทีนะครับเพื่อต้องการที่จะได้เส้นเป็นแบบ ออเดนเต้
อืม
โอเรนเต้
อ่า
เออชอบหนูชอบ
ชอบเลยอ่ะ
หนูชอบกรุบๆค่ะ
อ่า
ตอนนี้เส้นของเราก็ได้แล้วนะครับ
อืม
ว้าว
อ้าว เฮ้ยสีมันสวยอะนะ
ตอนนี้เส้นเขาก็จะแบบ เหมือนกับธัญพืชเนี่ยครับ เอ๊คราวนี้ก็เราได้สามข้อครบเรียบร้อยแล้ว
โอ้
ครบแล้วเหรอ
แต่คราวนี้เราจะมาประกอบร่างกันในสไตล์แบบ
อ่า
western ครับ
อ้าว
Western.
อ่า
ก็เสร็จไปแล้วล่ะครับกับขั้นตอนการเตรียมองค์ประกอบต่างๆของปลาร้าสับผัดหมูสับที่เชฟเอียนได้ create ทำการแก้ในแต่ละโจทย์ทั้งส่วนของปลาร้าสับผัดหมูสับที่ทำเสมือนเป็นซอสผัดเตรียมเอาไว้ทั้งส่วนของสเต็กแซลมอนที่หนังด้านนอกกรอบแต่เนื้อด้านในยังคงชุ่มฉ่ำรวมถึงตัวเส้นสปาเกตตี้จากแป้งถั่วลันเตาเพื่อจะยกระดับปลาร้าสับผัดหมูสับให้เป็นจานอาหารฝรั่งระดับอินเตอร์ฉะนั้นเดี๋ยวมาตามดูการประกอบร่างของจานนี้ในเบรกต่อไปซึ่งหน้าตาของเมนูพิชิตฝันนี้จะเป็นอย่างไรพักสักครู่เดียวอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ
สนับสนุนโดยตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทอง น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการที่ตอนนี้ส่วนต่างๆที่จะนำไป create เป็นจานปลาร้าสับในอีกเวอร์ชั่นที่จะ up level ไปสู่จาน international ตามโจทย์พิชิตฝันของจัสมินมะลิก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วทำให้เราได้เห็นในอีกหนึ่งมุมมองใหม่ที่จะทำให้ปลาร้าได้เฉิดฉายแล้วเป็นมากกว่าอาหารอีสานธรรมดาธรรมดาทั่วๆไปสามารถดีไซน์ให้เป็นอาหารต่างชาติที่คุณผู้ชมจะได้เห็นในขั้นตอนต่อจากนี้ถ้าพร้อมแล้วไปดูการประกอบร่างของจานพิชิตฝันสุดหรูจานนี้กันครับ
ผมก็จะใช้ซูกินี่นะครับที่
ทำอะไรอีกอะฮะ
มาผัดให้สุกหน่อยหนึ่งนะครับ
อ๋อ
ตัวนี้ใช้เวลาสุกแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะครับ
อืม
แล้วคนนี้เราก็จะ
โอ้พอมันผสมกันแล้วยิ่งน่ากิน
ใส่แจ่ว
ฮะ
ฮะ
บอง
ใส่ลงไปด้วยเหรอ
เฮ้ยอันนี้ดูน่ากินมากค่ะ
อ่า
อืม
Power
นี่ไงนี่ไง
นี่
เฮ้ยดูจานเฮ้ย
ปื๊ ด Oh my god
อ่า นี่ไง นี่ไงจัสมิน เฮ
Oh my god
้ ย
ก็จะเห็นว่าตรงนี้ยังชุ่มฉ่ำอยู่
โอ้ว้า
เฮ้
ใช่ไหมครับ
ว
ย
นี่ครับ
อ่า
อืม
เฮ้ย
นี่ขนาดพักรอด้วยนะ
น้องมีความฉ่ำ
อ่าขนาดพักรอพอสมควรเลยนะอ่า
ตามโจทย์นะคะ
เฮ้ยน่าสนใจมาก
มีดอกไม้ด้วย
มีดอกไม
ใช่
ซึ่ง้เป็นดอกไม้ที่กินได้
ใช่ครับ
อ่า
เฮ้ยมันน่ากินมากแต่หนูก็ไม่กล้ากินแล้วอะค่ะเชฟ
อ่า
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว
แต่งสวยมาก
เออ
เดี๋ยวเชฟกับพี่แซคแบ่งกันกินเองครับ
ใช่อ่า
อ่ะ
หนูก็เข้าใจหน่อยสิครับอ่า
เอ๊ะ แปลกๆนะคะ
นะครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ รายการ The Big Kitchen ขอตั้งชื่อจานนี้ว่า พาสต้าปลาร้าสับที
อ่า
่ว้า
โอ้
ว
ย เมนูพิชิตฝันของจัสมินมะลิไมซาครับโอ้
และนี่ก็คือเมนูพาสต้าปลาร้าสับที่ว้าวุ่นที่ up level มาจากปลาร้าสับผัดหมูสับที่คุณแม่ของจัสมินเคยทำให้กิน ดีไซน์ออกมาเป็นจานอาหารอิตาเลียน โดยใช้ตัวปลาร้ามาบดกับเครื่องสมุนไพรคั่ว แล้วผัดกับหมูสับทำออกมาเสมือนให้เป็นซอสผัดคลุกผสมกับเส้นสปาเกตตี้ที่ทำจากแป้งถั่วลันเตา เพื่อให้น้ำซอสปลาร้าหมูสับเคลือบเส้น และดูดรสชาติเข้าไปถึงด้านใน ส่วนตัวปลาแซลมอนก็เสียมาจนหนังกรอบ ด้านในยังคงมีความชุ่มฉ่ำทำให้จานปลาร้าหมูสับมีความหลากหลายของวัตถุดิบอินเตอร์ ที่ผสมผสานกับวัตถุดิบอีสานกันอย่างกลมกลืน ซึ่งรสชาติทั้งหมดจะสามารถพิชิตฝันจัสมินได้หรือไม่ ไปติดตามกันเลยครับ
นะคะ
ผมว่าแค่นี้ มันยังไม่สะใจครับพี่แซค
มีอะไรอีกเหรอครับ
อะไรคะ
เชฟจัดอะไรให้อีกอะ ไข่
อันนี้เป็นไข่ปลาแซลมอนครับ
ว้าวจัสมิน
เขามี มีแบบว่าปลาแล้วก็ต้องมีไข่ปลาด้วยครับเอาให้แบบว่าจุๆไปเลย
โอ้โห
<laughs>
อันนี้คืออ่ะอันนี้คือ
นะ
ปลาร้าหมูสับ
อ่า
ใช่
Oh my god
อ่า แล้วปลาร้าหมูสับอันนี้เป็นสไตล์เชฟเอียนนะ ที่ขอมา โอ้ยดูดูท่าดูท่า เฮ้ยแต่ที่หวาวุ่นหรือเปล่าเนี่ยอืม
อันนี้ผมได้เลยว่าจานนี้โปรตีนล้วนๆ
อ๋อ
เนื้อหมูนะครับเส้นด้วยที่ทำจากถั่วลันเตา
อ่า อ๋อ อืม
มีลำด้วย
โอ้
โอเคไหมคะ
ยังไงจัสมิน
อืม
มันอร่อยมาก
อ่าเดี๋ยวลอง
อ่า
หนูเริ่มจากอันตัวปลาร้า
อ่า
ครับ
เขาเขาเรียกว่าเป็นเจ่วเหรอคะเจ่วบอง
ครับจะบองอืม
อ่า
ก็หนูรู้สึกว่ามันพอมีความ salty มันคือเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วค่ะ
อ่า
อืม
มันอร่อยหนูไม่มันอร่อยค่ะ มันอร่อยมากคือหนูรู้สึกว่าไม่ใช่แค่กินกับพาสต้าถ้าหนูได้กินกับข้าวมันก็น่าจะอร่อยมากๆ
อ่า
อื
อ๋ออ่ะอ่ะพาสต้าแทนข้าวได้ไหม
ม
แต่หนูจะบอกว่าพอหนูได้กินพาสต้าเนี้ย
อ่า
แทนได้
อื
แล้วหนูก็
อ๋อ
ม
รู้สึกว่าเป็น international แบบได้ดีมาก เพราะว่าชาวต่างชาติต้องชอบแน่ๆ
อ่า
หนูว่าชอบ texture ของเส้นสปาเกตตีมากเลยค่ะ
ครับอืม
แล้วก็มันเข้ากันกับปลาร้าค่ะ มันฉ่ำมากค่ะเช
เลย อ่า
ฟ
อืม
แล้วก็หนูรู้สึกว่ามันกินด้วยกันแล้วมันแบบมันมันจึ้ง
อ่า
อืมจริง
มันจึ้งมันปึ้
อ่า
งมาก มันมันเป็น combination ที่หนูไม่เคยคิดว่า โอเคเส้นสปาเกตตีกับปลาร้าค่ะ จะมาอยู่ด้วยกันแล้วแซลมอนก็จะมาอยู่ด้วย
อ่า อ่า
แล้วก็มีไข่แซลมอนด้วย
อ่า
คือมันมันเป็น combination ที่ดีมากค่ะ
แล้วทำให้เกิดความว้าวแบบที่หนู
อืม
ว้าวคือในหัวหนูมันมีแบบเคยเห็นแบบ
บอก
ซี จี พลุระเบิดนะคะ
อ่า
อ๋อ
โอ้ปะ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 อย่างเงี้ยค่ะ
โจทย์ข้อที่สองของหนูความฉ่ำของวัตถุดิบที่อยากได้และวันนี้เชฟจัดแซลมอนให้เป็นไงครับ
ค่ะ ฉ่ำเหมือนที่หนูบอกเลยค่ะ
อืม
อืม
ชุ่มฉ่ำมันจึ้งค่ะเชฟมันฉ่ำมากแล้วก็เหมือนเหมือนเหมือนเชฟบอกว่าเทคนิคก็คือเหมือนที่ที่ทำให้แบบตรงนี้กรอบใช่ไหมคะหนัง
อ่า อ่า
ครับ
กรอบใช่ไหมคะแล้วก็ข้างในมันมันฉ่ำ
ครับ
อ่าอ่ะข้อสุดท้ายอ่ะตัดสินเลยเป็นไง
หนู texture ของเส้นนะคะ
อืม
อ่ะ
มัน
อ่ะ
จึ้ง
อ่ะมันจึ้ง
หนูรู้สึกว่าปลาร้ามันไม่ได้น่ากลัวแล้วอะ
อ่
หนึ่
ปลาร้าไม่ได้เหม็
า
ง
นแล้ว
อ่า
หนูว่าชาวต่างชาติน่าจะชอบ
ครับ
ใช่ค่ะ
งั้นตอบในฐานะที่อุตส่าห์เป็นลูกครึ่งแล้วจานนี้จะเป็นซอฟต์พาวเวอร์อาหารไทยเลยได้ไหมเนี่ย
หนูว่าเป็นได้แน่นอนค่ะ
อ่า
เพราะว่านี่คือเมนู
<laughs> พาสต้าปลาร้าสับที่ว้าว
เออ โอ้ ว้าวว่าไงจริง
ผ่านทุกข้อเลยค่ะ
โอ้โห
ขอบคุณเชฟมากเลยค่ะขอบคุณมากเลยั
ขอบคุณคร บ
โอ้โ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
หและนี่ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งนำพาปลาร้าสับของไทยก้าวไกลไปสู่อินเตอร์
อืม
งั้นเดี๋ยวจะตอนจบรายการให้คุณผู้ชมทางบ้านฟังที่ต้นฉบับ
Yeah. โอ้ ได้เลยค่ะ
นะต้นฉบับ
เต็มที่หน่อย
ยินดีมาก
ต้นฉบับ
ในท้ายรายการนะ
ได้ ได้เลย
ครับ
อ่างั้นวันนี้ขอบคุณน้องจัสมินนะครับที่มาร่วมรายการ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากคร
ขอบคุณค่ะเชฟ
ขอบคุณเรื่องราวดีๆของจั
ับ
ค่ะ
สมินที่ทำให้เรามีเมนูนี้บนครัว The Big Kitchen และเชื่อว่าเที่ยงนี้เย็นนี้อาจจะมีเมนูนี้ที่บ้านของคุณผู้ชมนะครับเราจะมาตามมาต่อนะครับว่าในวันเสาร์หน้า เก้าโมงครึ่งทาง Workpoint ช่อง ยี่สิบสาม แห่งนี้ซุปตาท่านไหนจะมายืนอยู่ตรงนี้และเขาหรือเธอจะมีเมนูพิชิตฝันอะไรและหลังจากที่ฟังน้องจัสมินร้องเพลงรักจริงแค่เมื่อวานแล้วเราพบกันใหม่สัปดาห์หน้าเลยครับวันนี้เราสามคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญจัสมิน
ขอบคุณค่ะขออนุญาตนะคะขึ้นเวที
ครับ
อ่า
แล้วไป
ที่ให้เธอทั้งใจ ไม่ได้ให้ทุกวัน เธอต้องการแค่นี้ เธอก็ได้แค่นั้น จบอย่างนี้นี่ฉันว่า fair Love you everything แต่รักจริงแค่เมื่อวาน ก็แค่เรื่องวันนั้นถามฉันวันนี้ฉันไม่แคร์
ขอขอบคุณ บริษัทตราแม่ครัวจำกัด
Love you everything แต่รักจริงแค่เมื่อวาน ก็แค่เรื่องวันนั้นถามฉันวันนี้ฉันไม่แคร์
ใครที่ดูเมนูของจัสเสร็จแล้วอยากดูเมนูเพิ่มเติมต่อสามารถติดตามแล้วก็ subscribe ได้ที่สถานีรักโลกค่ะ Yeah here.